สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจัดตู้ลำธาร ยี่สิบสี่ นิ้ว ด้วยตู้กระจกใสพิเศษ โดยคลิปนี้ผมจะบันทึกทุกขั้นตอนใน สิบ วัน ตั้งแต่จัดตู้รันระบบน้ำแล้วก็ลงปลา จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณตู้สวยๆ จากร้านจอยอาร์ตตู้ปลาครับ กับเพจปลากระพงนะ ของพี่พี่อนุพงศ์ เขาจัดกิจกรรมแจกตู้ปลา ตอนแรกก็ไม่ได้อยากได้ตู้นะเพราะคิดว่าตู้มันก็มันเหมือนกัน แต่พอมาเห็นตัวจริงว่าอันนี้มันคือตู้ใสพิเศษนะกระจกใสพิเศษ คือแบบโอ้ยังชอบเลย ตอนแรกคิดว่าตู้จะเป็นตู้ธรรมดาไง ตอนแรกผมอยากได้ปลามากกว่า แต่พอมาเห็นตู้โอ้โหผมไม่เคยเลี้ยงตู้กระจกใสพิเศษด้วย เพราะกระจกใสพิเศษมันจะราคาสูงกว่าเยอะเลย กว่ากระจกธรรมดา ก็เลยเอามาลองกันดีกว่า เป็นยังไงก็ก่อนอื่นครับ หาอะไรมารองพื้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหินหนักแล้วทำให้ตู้แตก ให้ดู ก็ใช้เป็นตะแกรงเฟกหรืออะไรก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดหินก้อนใหญ่ผมแนะนำเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ โฟมยางดำ โฟม โฟม อี วี เอ อะไรสักอย่างเนี่ย ไว้รองพื้น แต่นี้ก้อนผมใช้หินก้อนไม่ไม่ใหญ่มาก ก็เลยใช้แค่นี้ก็พอนะ หินจะเป็นหินแม่น้ำสีดำ หินก็จริงๆก็แล้วแต่ชอบแหละว่าจะให้ใช้หินอะไร มันมีแม่น้ำสีดำ แม่น้ำสีน้ำตาลอะไรพวกนี้ บางคนก็ใช้หินพวกหินภูเขาไฟอะไรพวกนี้ แต่ผมใช้หินแม่น้ำเพราะว่ามันจะปลอดภัยสุดนะ เพราะว่ามันอยู่อยู่ในแม่น้ำจะไม่มีผลต่อค่าน้ำ ถ้าเกิดเราใช้หินพวกต่างๆ บางครั้งหินมันจะปล่อยกรดปล่อยด่างอะไรพวกนี้นะ คือเราต้องเทสหินก่อนว่ามันแบบฟูๆหรือเปล่า เวลาเราเทสหินก็ใช้น้ำส้มสายชูไป เพราะมันจะเปลี่ยนแปลงค่าน้ำได้ แต่เราใช้หินแม่น้ำก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำนะ ชัวร์ๆแล้วเพราะว่ามันอยู่ในแม่น้ำไง ส่วนเรื่องการจัด layout ก็ ไม่มีผิดมีถูกนะ จัดตามสไตล์สไตล์สไตล์มันมันตู้เราเราจะจัดยังไงก็ได้นะ ผมก็มีวางไว้ในหัวคร่าวๆแล้วว่าจะจัดเป็นแบบ มีเกาะอยู่สองฝั่งนะ ซ้ายขวา ก็พยายามลองวางวางไปมั่วๆ เทคนิคก็แค่เวลาเราจัดไปแล้วก็มาดูภาพรวมด้วย จัดแล้วเราก็ถอยหลังออกมาดูไกลๆว่าโอเคไหมอะไรเงี้ย พอผมจัดบ่อยๆผมก็เริ่ม ชินนะว่าต้องจัดอะไรยังไงเริ่มจัดเร็วขึ้น หลักการของผมง่ายๆเลยก็แค่มีก้อนใหญ่ แล้วก็ก้อนเล็กสลับกันไปให้เหมือนธรรมชาติอะ ก้อนใหญ่เป็นก้อนเมนก่อน แล้วก็มีก้อนเล็กเสริมๆแซมๆปิดช่องว่างอะไรพวกเนี้ย ก้อนเล็กคอยแบบ ปิดช่องโหว่รอยเชื่อมระหว่างสองก้อนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าลองสังเกตมันจะมีทุกก้อนผมอ่ะมันจะทับอีกก้อนหนึ่งเสมอ ไม่มีวางโดดๆ จะเป็นการปิดช่องว่าง กันตลอด ส่วนร้านหินก็ ถ้าซื้อจะตามจตุจักรก็จะแพงหน่อย แต่ถ้าเกิดซื้อตามตลาดต้นไม้จะถูกกว่า เยอะ ตามตามตลาดต้นไม้ที่ผมซื้อมาก็โลละประมาณแปดบาท หกบาท แปดบาท ถ้าจตุจักรก็จะแพง ก็มีเป็นร้อยก็มีอะไรเงี้ย แล้วบ้านผมอยู่แถวนนทบุรีเนี่ย อยู่แถวตลาดต้นไม้เยอะ หินราคาถูกๆหาง่ายๆแถวบ้านเนี่ย อ๋อ แล้วก็ตู้นี้จริงๆผมได้มานานแล้วนะ แต่ว่าที่เพิ่งมีโอกาสจัดช้าเพราะว่านั่นแหละผมรวบรวมอุปกรณ์เนี่ย รวบรวมอุปกรณ์เป็นเดือนได้ สั่งของจากจีนบ้าง ไปตลาดต้นไม้ไปหาหินบ้างอะไรพวกนี้รวบรวมอ่ะ บางครั้งไปตลาดต้นไม้หินก็ยังไม่เจอถูกใจนะ ก็ต้องรอแบบรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์ให้เขาเอาหินชุดใหม่มาอะไรเงี้ย ค่อยไปเลือกใหม่ ก็เลยกว่าจะจัด กว่าจะได้เลิกจัดตู้ก็เลยใช้เวลานานหน่อย รวบรวมอุปกรณ์รอของจากจีน ผมสั่งไฟกับ กวดมาจากจีนเนี่ย เถาเป่า แอป แอปเถาเป่า นี่ก็จัดเริ่มโอเคแล้ว ต่อมาก็มาใส่กวดกัน กวดลำธาร ตัวนี้ผมจะลองใช้กวดนะ พอดีผม ถ่ายแอปเถาเป่าเจอกวดสวยๆไง กวดจากจีน ก็เลยลองสั่งมาดู นี่ใช้กวดอย่างเดียวเลย กวดก็เป็นกวดแบบเล็กๆ แต่ไม่เล็กมากนะ ก็ถ้าใครคิดจะสั่ง กวดจากจีนนะก็ให้คิดดีๆ มันกวดมันสวยจริงแต่ว่าค่าส่ง แพงมาก ถูกอะกวดถูกอะประมาณสิบยี่สิบบาท แต่ค่าส่งสี่ห้าร้อย สั่งมาลองเลยสั่งมาลองก่อนนะ เพราะมันค่าส่งแพงมาก ของมันหนักไง แนะนำให้สั่งของถูกๆ ไม่ไม่ถูกๆ ของเบาๆมากกว่าดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็เติมน้ำเรียบร้อย ก็จะขุ่นๆหน่อยนะ เพราะว่ากวด เหมือนเขาเอากวดมาจากลำธารจริงๆนะ มันตอนล้าง ตอนล้างกวดมันจะมีเศษดินเศษอะไรเยอะแม่เต็มไปหมดเลย นี่ผมเอากระชอนมาตักพวกเศษฝุ่นเศษอะไรก่อน นี่ขนาดผมล้างกวดหลายรอบมากแล้วเนี่ย เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะนั่งล้างอยู่นั่นน่ะ ก็ยังมีฝุ่นเยอะเลย มันมีเศษดินโคลนอะไรเยอะมาก เพราะว่าเขาคงตักจากธรรมชาติจริงๆอะ น้ำจะค่อนข้างขุ่นนะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอใส่กองใส่อะไรอ่ะ ถ้าน้ำขุ่นแบบเนี้ยแนะนำว่าใส่กองเราควรมีใยกองนิดหน่อยพวกใยแก้วอะไรพวกเนี้ย เพื่อเป็นการดักฝุ่นตะกอน นี่ผมใช้พวกอันนี้มาเกลี่ยๆกวดหน่อยให้มันเท่าๆกันให้มันเสมอเสมอกันนะ เกลี่ยเข้าไปในร่องอะไรพวกนี้ด้วย ใส่เป็นกรวดนี้มันก็ดีคือมันสามารถขึ้นตะไคร่ที่กรวดได้ปลาได้มีของกิน เยอะๆมีพื้นที่ผิวโอเคครับต่อมาเดี๋ยวใส่แบคทีเรียน้ำกันนี่ แบคทีเรียนี้ผมจะลองใช้ตัวใหม่นะเป็นของวูไล เป็นรุ่น บี สี่ มันมี บี หนึ่ง ถึง บี สิบ เลยนะ เป็นแบคทีเรียตัวใหม่ที่ร้านไทยอควาเรียมเขาเพิ่งเอาเข้ามาเห็นมันราคาถูกดี เลยลองมาใช้ดูหน่อย ตัวนี้จะเป็นแบคทีเรีย เข้มข้นนะ บี สี่ มันมีอีกแบบหนึ่ง นี่ผมใส่ไปประมาณสองฝา สีมันเป็นขาวๆขุ่นๆอ่ะคล้ายๆของ Biological High Activity เลย ผมเคยใช้ อยู่ ถ้าเป็นสีขาวขุ่นๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวที่ชนิด เรียกว่าอะไรนะชนิดแบบเร่งด่วนอ่ะ แบบมันบำบัดของเสียแบบแบบเร่งด่วนสารตั้งต้นอะไรเงี้ย ถ้าปกติมันจะเป็นสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลใสๆโอเคตอนนี้ผมติดตั้งกองอะไรเรียบร้อยนะมีกองกับมีพัดลม พอเปิดกองปุ๊บ มีน้ำน้ำกระเพื่อมก็เห็นแสงมาแล้วเห็นพายน้ำแล้วพายน้ำสวยเลยนะเนี่ย ถึงน้ำจะขุ่นก็เถอะ ยิ่งใส่แบคทีเรียยิ่งขุ่นเลยนะเพราะไอ้แบคทีเรียมันจะเป็นขาวๆขุ่นๆเนี่ย โอเคมาดูข้างบนกันบ้างเป็นไงนี่ ไฟนี่ก็ไฟมาไฟจากจีนนะไฟยี่เป็นยี่ห้อใหม่ เพิ่งไปเจอก็เลยมาลองใช้ดูนะนี่ก็กอง นี่ผมใช้เป็นกองแขวนนะ นี่ มี skimmer ในตัวหมุนหมุนหมุนนี้เลย นี่ กองแขวนก็แล้วช่วงแรกผมจะใส่ใยกองก่อนเนี่ยเห็นมันมีข้างบนเป็นใยกองส่วนวัสดุกองเราใช้เป็นของเคซี่สโตน ใส่ได้หนึ่งลิตรพอดีเลย นี่ส่วนน้ำก็แรงอย่างนี้นะแรงมาก กองแขวนนี้เอ่อหนึ่งพันลิตรต่อชั่วโมง ก็มีพัดลมเป่าผิวน้ำเพื่อลดอุณหภูมิ ก็ลดได้ หนึ่งถึงสอง องศา นี่นะ น้ำแรงแบบนี้เลยกองตัวเดียวอยู่ โอเค ตอนนี้ผ่านไปประมาณสามวันน้ำใสแล้วนะ ใสเลย แต่ยังใสไม่สุดนะ ตอนนี้ผมก็มีลงต้นอดูเบียสนะ เพื่อให้แบบมันมีแบบสีเขียวขจีบ้างสบายตา แล้วก็มีลงปลาแพะโกเลเซอร์ เพื่อเป็นการรันระบบน้ำ การรันระบบน้ำมันต้องมีของเสียในระบบไง เพื่อให้ปลาไปขี้ พอปลาปลามันขี้ก็เกิดแอมโมเนีย แอมโมเนียเป็นไนไตรท์ ไนไตรท์กลายเป็นไนเตรตอะไรพวกนี้นะ ไนเตรตก็เอา ทำให้เกิดตะไคร่ได้ ตะไคร่เอาไปใช้ ให้ดูปลาแพะโกเลเซอร์ ก็มีต้นอดูเบียส แซมแซมไว้ตามซอกหิน นะ ผมไม่ได้ติดกาวนะ ผมแค่เอาซอกหินหนีบไว้ เดี๋ยวรากมันก็เดินเองนะ ตัวต้นอดูเบียส ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรันระบบน้ำไปก่อนนะ ประมาณนี้ปล่อยมันไว้ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปฮะ ตะไคร่เริ่มขึ้นแล้ว สังเกตว่าตู้กระจกด้านหน้าเลยดิ เป็นขุ่นๆ เป็นตะไคร่ เป็นรอยตะไคร่อะ ให้ดูใกล้ๆเนี่ย นี่เป็นเริ่มเป็นตะไคร่แล้ว เหมือนเป็นตะไคร่ขนๆเนี่ย เนี่ย แล้วก็มีเริ่มตะไคร่เขียวๆเกาะที่หินแล้ว แต่ว่ามัน ค่อนข้างขึ้นน้อย ของทั้งที่ผมเปิดไฟนานมากนะ เปิดไฟประมาณวันละสิบหกชั่วโมงนะ ไฟแปดสิบวัตต์ด้วยนะ เออ หรือผมลืมบอก ไฟแปดสิบวัตต์ ไฟแรงมาก อ่า เป็นที่แบคทีเรียเลยมั้ง เพราะแบคทีเรียตัวนี้ผมก็ไม่รู้ เพิ่งเพิ่งมาลองใช้ไง เห็นมันถูกดี ปกติผมใช้เอซูฝาทอง ถ้าเกิดตู้เก่าที่ผมทำคลิปอะ เอซูฝาทอง อาทิตย์เดียวเขียวเยอะกว่านี้อีกนะ แบบ biofilm ขึ้นเยอะมาก เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลลื่นๆ แต่นี้ยังดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทั้งที่ผมเปิดไฟก็เยอะอะไรเงี้ย อาจจะเป็นที่แบคทีเรียแหละ แบคทีเรียไม่ได้สร้างมาเพื่อทำ biofilm โดยเฉพาะเหมือนตัวเอซูไง แล้วก็ภารกิจวันนี้ผมจะมาขัดกระจกนะ ด้วยแปรงขัดกระจก เนื่องจาก ตู้ปลาเราอยากเห็นตัวปลาชัดๆใช่ไหม ดังนั้นเราก็ควรขัดเฉพาะบานหน้า นี่ผมจะมาขัดบานหน้าออกนะ เพื่อจะได้แบบถ่ายปลาชัดๆหน่อย แปรงขัดกระจกตัวจิ๋วนี้ก็ ไม่แพงครับ ประมาณร้อยสองร้อยถูกๆ ก็ค่อยๆขัดไป เทคนิคผมในการขัดก็จะขัดขอบที่มันยากๆก่อนนะ ด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านข้างๆ ขอบขอบก่อน ตรงกลางค่อยขัดที่หลัง ขัดที่พื้นก็ระวังมันไปกระโดนกระทบกับพวกกรวดเนี่ย มันจะมีของเสียพุ่งขึ้นมา ตรงใกล้ๆหินใกล้ๆกรวดก็จะขัดระวังระวังหน่อย ซึ่งการขัดหน้าตู้เนี่ยก็เป็นภารกิจประจำประมาณ อาทิตย์ละสองครั้งเลยมั้ง ว่าตู้ปลาผมมันขึ้นตะไคร่เร็วมาก ถ้าเกิดตู้ระบบเซตระบบเรียบร้อยนะ รันระบบดีๆแล้ว นี่มีผู้ช่วยมาคอยให้กำลังใจด้วยในการขัดตู้ นี่ตอนนี้ก็ขัดเรียบร้อยแล้ว บานหน้าก็ใสละ กลับมาสะอาดๆเหมือนเดิมแล้ว แต่บานหลังก็ยังเห็นตะไคร่อยู่นะ เพราะว่าผมเก็บบานหลังไว้นะ ขัดแค่บานหน้าก็พอ ส่วนน้ำข้างบนก็น้ำก็ใสแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสิบวันแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำแบบใสปิ๊งเลย ระบบเริ่มเซ็ตตัวแล้ว จริงๆถ้าระบบเซ็ตตัวจริงๆมันจะประมาณหนึ่งเดือนนะ ถ้าระบบอะไรทุกอย่างเซ็ตตัวหมดอ่ะ มันน้ำจะใสปิ๊งแบบนี้เลย อันนี้ถือว่าใสเร็วอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้ผมก็ได้ลงพวกปลาบู่ปลาผีเสื้อไปแล้วด้วย เพื่อจะเป็นการทดสอบด้วยนะ แบบลงปลาเร็วๆอะไรเงี้ยว่าตะไคร่จะยังขึ้นทันไหม แบคทีเรียมันดีไหมอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นปลาบู่บูนีออนนะ Stiphodon atropurpureus นี่ นี่ก็เพิ่งลงไปเหมือนกันนะ อันนี้จากร้านลุงทองตัวละหกสิบบาท สียังไม่เลยยังไม่ค่อยมา เพิ่งลงไป เนี่ย ก็ ทรงใช้ได้อยู่นะ น้องไทยๆตะไคร่อยู่ แล้วก็มีลงพวกปลาผีเสื้อด้วย นี่ส่วนนี้เป็นผีเสื้อเขียวนะครับ Gastromyzon lepidogaster นี่ อันนี้ได้มาจากร้านพี่หนึ่งนะ พรีเมียมเอาขวา เขียวสวยมาก ราคาถ้าจะไม่ผิดตัวละ หนึ่งพัน ประมาณหนึ่งพันบาท ราคาประมาณนี้แหละ เนี่ย ดู สีสวยมากนะ ตัวนี้ หน้าเขียวๆ แล้วก็หลังเขียวๆ แต่ยังไม่เขียวมากแหละ มันต้องมองจากด้านบนนะ พวกนี้ถ้าเกิดมองจากด้านบนจะเห็นว่าเขียวกว่านี้อีก เนื้อเนียนๆอย่างนี้เลย ดูดิ แล้วก็ผมมีอีกตัวหนึ่ง Lepidogaster เนี่ย มาจากร้านติ๊กแตน นี่ตัวข้างๆเนี่ย นี่ตัวข้างๆ นี่ นี่จากร้านติ๊กแตนนะ สีจืดๆหน่อยนะดู ร้านติ๊กแตนขายตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ดูสีดิ สีคนละเรื่องเลย อันนี้สีแบบสีดีกว่าเยอะแบบสีเขียวๆ เนื้อหลังเนียนๆแบบสะท้อนแสงอะ เดี๋ยวยิ่งโตพวกนี้มันจะยิ่งเขียวขึ้นนะ นี่ดูส่วนตัวนี้ ซีดเป็นไก่ต้มเลยไม่รู้ แต่โตไปมันก็น่าจะเขียวแล้วมั้ง ต้องลองรอดู ตัวนี้หน้าไม่ค่อยเขียว หลังก็ไม่ค่อยเขียวเหลืองๆ แล้วก็มี ตัวอันนี้ แกสโซไมซอน เอส เค ศูนย์สี่ หางเหลืองนะตัวนี้ อันนี้ก็ได้มาจากร้านติ๊กแตน ตัวละสองร้อยห้าสิบ หรือสองร้อยเนี่ยจะไม่ได้ ประมาณเนี้ย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็สวยใช้ได้อยู่ ลายมันตรงดีกับตรงหลัง แล้วก็หางเหลือง แล้วก็มีตัวไหนอีกนะที่ผมซื้อมา เอาให้ดูปลาแพะก่อน นี่ปลาแพะโกเลเซอร์ ก็จากร้านติ๊กแตนเหมือนกัน ตัวสองร้อยห้าสิบ เป็นปลาแพะชนิดเดียวที่ผมชอบ ปกติผมไม่ชอบชอบปลาแพะ ชอบตัวนี้เป็นการส่วนตัวเพราะว่ามันมีเหมือนมีเลเซอร์ที่หลังเนี่ย โกเลเซอร์ เลเซอร์สีทองเนี่ย เห็นมันสวยดีแปลกๆ นี่ส่วนตัวนี้ แกสโตไมซอนบัดดี้แมรี่นะ เป็น เอส พี หลังเนื้อดำๆ หลังแดงๆนี่เลย อันนี้ได้มาจากร้านลุงทอง ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท หรือสองร้อยแหละ มันมีร้านลุงทองมีมีหลายไซส์ไง มีไซส์เล็ก ไซส์เล็กสองร้อยมั้ง ไซส์ใหญ่สองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยแหละ ตัวนี้ผมก็ชอบมาก เพราะเนื้อมันดำดี แล้วก็หลังแดงๆ หางแดงๆ ก็ราคาถูกด้วย ถ้าสังเกตนะ ตรงขอบตู้ผมจะมีสกอตเทปแปะด้วยนะ ตั้งแต่ลงปลาผีเสื้อปลาบู่ มันจะปีนได้ไง ต้องมีอะไรปิดขอบนะ อืม ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุป ราคาดีกว่า เริ่มจากไฟ ไฟยี่นะครับ แปดสิบวัตต์ ราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ก็สั่งมาจากจีนนะ คือแบบดีไซน์อะไรสวย สเปคอะไรสวยงามมากนะ เป็นหลอด ดับเบิลยู อาร์ จี บี นะ มี ตัวอย่างหลอด เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ แล้วก็มี ยู วี เอ ด้วย ยู วี เอ จะเป็นตัวแบบเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นในการพฤติกรรมธรรมชาติของปลา เช่นแบบการ ว่ายน้ำหาอาหารอะไรเงี้ย แถมยังช่วยในการเจริญเติบโตของตะไคร่ด้วยนะ เพราะมันจะช่วยให้ในการสังเคราะห์แสง มันเปรียบเสมือนกับแสงดวงอาทิตย์อ่ะ มันจะมี ยู วี เอ บี ซี ตัวนี้จะมีแค่ A นะ ถ้า B กับ C มันจะเข้มข้นเกินไป มันอาจทำให้ปลาคลายเคืองได้ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าระยะยาวมันจะดีเปล่าไอ้หลอดไฟตัวนี้นะ ต้องขอลองใช้ดูก่อน แต่ถ้าเกิดเทียบกับสเปคกับราคาขนาดนี้ก็คือแบบคือว่าคุ้มที่สุดแล้ว ทั้งดีไซน์สวยทั้งสเปค แปดสิบ วัตต์ หลอด ดับเบิลยู อาร์ จี บี มี ยู วี เอ ด้วย ดีไซน์ก็สวยอะไรโอ้โห ถือว่าคุ้มตอนเนี้ยในราคาไม่ถึงพันนะ ต่อไปเป็นกอง เป็นกองแขวนของ Genica เอ็กซ์ พี สามสิบสาม นะครับ ราคา หกร้อย บาท ก็มีวัสดุกรองของ Casey Stone หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็มีแบคทีเรียของวูลไลน์นะ ราคา สองร้อย บาท ถือว่าถูกมากแบคทีเรียตัวนี้ ก็มีพัดลมเป่าผิวน้ำ สองร้อย บาท ก็หินแม่น้ำดำราคา แปด บาทต่อกิโลนะ อันนี้ก็ประมาณ สิบ กิโลได้อะ ก็มีต้นอนูเบียส สองร้อยยี่สิบ บาท ก็มีกรวดลำธารจีนนั่นแหละที่ผมบอก ราคาโลละ ยี่สิบ บาท แต่ค่าส่งโอ้โหโคตรโหด ค่าส่งแบบสี่ห้าร้อยอ่ะ แพงมาก โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้กันสำหรับการจัดตู้ลำธารแล้วก็ รีวิวอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยครับ สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ